เดี๋ยวให้หน้าเขามาเป็นแฟนเดี๋ยวให้หน้าเขามาเป็นแฟนหรือเป็นแฟนหรือบ่เห็นสุขผู้ใดต้องที่ให้ที่เจ้ายันว่าเขาได้เป็นคนงามสามสาวชาวบ้านหวานเอ้ยหวานอายหวานคำหางเขาสิเอาเงินมาให้ไปจ้างบ่คืนแต่ได้ใช้เอ่ยนี้บ่เคยเป็นตุนและเป็นแฟนเป็นแฟนสาวไปละสามแสนยังหวานสาวไปละสามแสนยังหวานพอยังพี่จ้างสาวมานั่งเลยพี่จ๋าอย่ามาตีไทยเลยพี่จ๋าอย่ามาตีไทยเลยอย่ามาอย่าเจอเอ่ยยิ้มยั่วยั่วยิ้มค่ะคุณค่ะคุณค่ะอย่าละนาดาบอนสงสัยไม่เห็นใครมาก่อนจะกลับไปนอนแล้วกอดหมอนวุ่นวายจะกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวาย ส่งใส่อายไม่เห็นใครยิ้มก่อนส่งใส่อายไม่เห็นใครยิ้มก่อนเอามาน้องที่เป็นหน้าว่ากินเพราะที่ยิ้มทุกเมื่อยามเห็นก็จะเต้นพะยอยกคนยองเห็นเป็นจอผู้สาวห้องบันไผ่เห็นเป็นจอผู้สาวห้องบันไผ่ทั้งตัวนอกตัวในสงสัยไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าพี่มาพอยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าพี่มาพอยิ้มง่ายน้องก็พอดมยิ้มและแทนไปพูดเกี่ยวกันเกี่ยวไม่เห็นหน้าของกิมเสื้อกินก่อนคือหลอกลวงเด็กน้อยนั้นจะพอสิพวงเด็กน้อยนั้นจะพอสิพวงฉันน้อยฉันสวงก่อนพวงบันไดยิ้มยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้ภาพฟังเลยเพราะฟังจะเป็นทางนั้นเลยจะเด็ดไปเลยไม่กันค่ะ ไม่น้องเอาของฝากต่อไม่น้องเอาของฝากต่อน้องก็ขอเราไปคนไทยเพราะเอามาคุกเข่ากราบลงสาบานต่อหน้าพระพุทธสาบานเจ้าต่อที่ป้ารู้ว่าขอพอได้พี่หักคอหลอกล้อนที่ว่าแม่จ้างให้เป็นสักขีพูดพี่มองกล่าวเทวาเห็นว่าสาบานต่อหน้าประกันสัญญาให้ว่าหาลงต่อก็ยังนั้นยายมามันทันละตายย้อนบาปมาจะได้ใช้เกิดตายลำลาคนพวงยังสิได้คนดีน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยแต่เจ้าผู้น้อยพี่ตีนน้อยพี่ตีนมันบ่แม่นสาวตีนเสียงของหวานบ่แม่นบ่ยังใดกอดงานก็ยัง ได้
สโสดครับโสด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 ครับ น้องมานะครับผมนี่ครับอ่ามานะจ๋าลูกมานะเดี๋ยวประกาศหน่อยดิสวัสดีครับทีนึง
อยู่ในนั้นแหละเอาออกมา
อ่าหนุ่ยนะครับผมหนุ่ยนะครับ เอฟ ซี หนุ่ยนะครับ แล้วก็โอเค
อ๋อ
แม่นฤมลแม่พัชรินแม่ มนอุดรแม่แปร แม่เบญจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยายายาพาแล้วแม่ลำปางแม่แสงทองแม่พิสมัยแล้วก็แม่หนุ่ยโอเคนะลูกนะ
ขอบพระคุณด้วยนะครับ
ไปแต่งตัวโอเคครับ
ขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วยครับเด้อ
ครับผม
ขอบพระคุณที่ติดตามน้องมานานะ
ขอมา ครับขอให้มา
อันนี้มาไป
ให้มานะเรื่อยๆนะครับกำลังสร้างบ้านอยู่นะครับ โอเคนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผมก็ถ่ายรูปใช่ไหม โอเคนะสวัสดีครับ
ลา
โหคนดัง
ฐานะจนไม่เคยเหยียดหยามมาก่อน
เนี่ย คนดังนะเนี่ยกำลังมาเลยลูกมะนะเนี่ยกำลังแบบ สุดยอดเลย ทุกคนต้องมาถ่ายเพราะว่า น้องเขาน่ารักมาให้คลิปดีๆกับทุกคน
บอกเลยแบบนี้ วงหนึ่งใช่ไหม
หลังเวที ความงามอย่างสวย โอเค
มา คนนี้สวยไหม บนเวทีสวยไหม พระเอก รูดให้ด้วยแม่รูดให้ด้วย
พระเอก อนาคตพระเอกอยู่แล้ว
ขอบคุณครับเอาแค่นี้แหละ
น้อง น่ารัก โอเคลูก
ขออนุญาตไปเก็บ
โชคดีครับสวัสดีครับ
ของ
สวัสดีจ้า นอน นอนยาว นอนยาว
คนยาวเหรอ
นอนยาวตื่นมาก็
เพิ่งตื่นเหรอ
ฮะ
เพิ่งตื่นเหรอ
คุณน่ะเพิ่งตื่น
ว้ายเขาตื่นตั้งนานพาแม่ไปอาบน้ำ
เหรออ่า
แม่ไปอาบน้ำ
เหรอโอ้ยแม่สวัสดีครับแม่ยามเช้า Good morning สวัสดีครับ ไปแล้วถือจานเนี่ย จานนักดนตรีต้องมีของส่วนตัวในการเป่า โอเคครับสวัสดีครับหนู
เจ้าดีก่อน
สวยจริงสวยแท้แน่นอนต้องฮักแพง
<laughs>
ถ่ายกันเอง โอ้ย สวยจริงต้องอิงออนสวยแท้แน่นอนต้อง ฮักแพงอ่า นะน้องฮักแพงก็น่ารัก ไปเรื่อยๆครับบรรยากาศเชียร์ทุกคนที่เป็นสาวน้อย น้องหญิงผมก็รักมากนะน้องหญิงก็น่ารัก ตลอด แต่จังหวะน้องหญิงเขา
อาจารย์เนี่ยต้มติ๋ว
เขาเอ่อ ไปกับบอสเงี้ยพา ออกมาพร้อมบอสเงี้ยผมก็ต้องไปขึ้นเวทีรักทุกคน รักลูกทุกคน นี่ครับบรรยากาศ น้องแพงน่ารักมาก มานะยิ่งสุดยอด บรรยากาศถ่ายเสร็จโอเคนะครับเล็กน้อยครับผม สวัสดีครับ
ใช่กับบ่บอกเนี่ย
<laughs>
ถ้ากระทายซื้อๆอีหลีกับบ่บอกมันมีแทนใช่บ่ได้
เงา
ไม่
ทายแต่หัวเราติ
มีอารมณ์ถ่ายป่ะไม่มีอารมณ์ถ่ายก็ปิดกล้อง
แล้วบอกแล้วบอกให้ใคร
ไม่ได้
นะไอ้เอาแบบ
ให้หนูพูดได้ใช่ไหมนี่
เอาพูดสิว่าอะไรก็ว่าไปจบ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
เออ
เสร็จจากเต้ยลาน แล้วนะคะ
สายรัด
พวกเราก็เดินทางไปต่อที่
โอ้ตายแล้ว
เมืองสุรินทร์ค่ะ สุรินทร์อีกแล
ท่าตูมท่าตูม้ท่าตูมมาแหมอำเภอท่าตูม
วรันท่าท่าตูมค่ะ
สุรินทร์
สุรินทร์ท่าตูมค่ะ
ครบนาทีพอเลยนะไม่ต้องเกิน
ครับ
แค่นั้น
ตอนนี้เวลาหกโมงสี่สิบเอ็ดนาที
โน่นหันหน้า
อู้แต่ว่าทุกมือนี่แจ้งเร็วอีหลีเด้
หันหน้าไปทางปันปันหน่อยดิให้เขาเห็นหน้าปันปันหน่อย
เออพี่ปันปันกินอะไรอีกอ่ะ บักย่างอะ
สาดร้อยกินยังหันมาอยู่
อีหลี
หมักย่างค่ะ
นี่ว่าผลดอกเจ้า
เอาไปสูแซ่บแซ่บ
นี่ว่าผลดอก
ก็กินแต่เศร้าแท้ปักอย่างน้ำเลยกับนี่เด้
อุ้ยมันสุกแล้วนี่
มันฝาด
พี่น้ำเลยถุง
นี่
ขมขม
บักใหญ่พี่
เอาให้หลายกิน
กินบ่น้ำเลยถุงบักใหญ่นะแค่กันแท้เต็ม
มีแต่ห้อยแม่งมันยังมีพี่ไปสู
แดงเมารถ
หนูว่าเขาเอามาแบบแบบดิบๆมาบ่มอ่ะไม่เห็นอร่อยเลยมันออก
สุดยอดค่ะทุกคนค่ะ
ใช่มันต้องเอาสุคาต้นมามันถึงจะแซ่บ
ขมๆ มันต้องสุกคาต้มถึงจะหวานที่เราซื้อน่ะไม่ถูกต้องเนาะ
เออ
ต่อไปเราก็อย่าซื้อดิบซื้อสุกไปเลย
ใช่ใช่เราจะไม่ซื้อเราเสียดายตังค์
ก็เพราะเราไม่รู้นี่แหละเราไม่รู้ก็ไม่ผิด
อืม
แม่ละ
แต่
เอาแม่ไม่ชอบกินลูกยางเหรอ
แต่
พอ
แม่
พวก
พอมันพอมันมาไอ้นี่แล้วมันมันเป็นฝาดฝาด
เอาเปรียบเราเนี่ย
มันไม่ฝาดยางยางมันไม่หายสักที
ยังไงไม่รู้
เสียดายตังค์
อะไรนะนี่พระเอกต้นเนี่ยถ่ายรถพระเอกต้นหน่อยดิ
อืมสุดยอดค่ะอร่อยมาก
อ๋อเอาแม่เออถ่ายเองอ่ะดีแล้ว
อร่อยมาก อร่อยมาก
พระเอกต้นพระเอกต้นพระเอกต้น
ผู้ใดถิ่นมึงรอทำเนี่ย
โรงเรียนบ้านเสียว
จับอ่ะ
อ่ะคำให้คำมอดด้วยอ่ะ กินของมันมา
คือว่า
ทุก
เยอะแล้ว
ถุงใหญ่หนึ่ง
คนทุกคน
ถุงใหญ่จริงๆตอนมาเท่านี้แหละแต่ตอนนี้ถามว่าไปไปไหนหมดบอกว่าไปให้ประมอด
นี่ โอเคครับปลามดสองนาทีแล้วนะ
โอเคอ่ะ
เราหักหมูหักพวกเนาะ
จบจบคลิปให้ป๋ามดหน่อยดิ
คร
เอาเพราะๆหน่อยันะจริงใจด้วย
บ
จริงใจต้องปันปันค่ะ
<laughs> อ่ะเอาพี่ปันปัน
โอเคค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราต้องลาไปแล้วฝากทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกด subscribe นะคะหรือกดติดตามนั่นแหละแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้คนถ่ายคลิปแล้วก็พวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรแรงทุกคนและทีมงาน
แกงนางฟ้
นางฟ้า
อืม
า
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ